สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมา แนะนำ รถตัดหญ้าไฟฟ้านะครับเพื่อนๆยี่ห้อ MATALL นะครับเพื่อนๆลักษณะ ของรถเป็นแบบนี้นะครับนี่คือรถตัดหญ้านะครับเพื่อน นี่ครับอันนี้ซื้อมา สดๆร้อนๆเลยนะครับเพื่อน ซื้อมาในราคา สามพัน สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเพื่อน ตัวนี้นะครับ เอามาดู ใกล้ๆครับเพื่อนนี่ครับลักษณะ รถตัดหญ้าแบบนี้นะครับเพื่อนนี่ครับ มาดูสเปคก่อนนะครับเพื่อนตัวนี้เป็น รุ่น เอ็ม ที หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ นะครับเพื่อนๆ ก็คือ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์นั่นเองครับ นะครับวัตต์ของมอเตอร์เขานะครับแล้วก็ความเร็วรอบก็คือ สามพัน สี่ร้อย รอบนะครับนี่ครับเพื่อนๆนี่ ตรงนี้ครับก็คือ คือสเปคของเขานะครับเพื่อน อ่าแล้ว นะครับตัวนี้ครับดูลักษณะรถครับเพื่อนนี่ครับตัวจริงอยู่นี่ครับมีล้อ มีอะไรหมดนะครับ เป็นเครื่องตัดรถตัดหญ้าไฟฟ้านะครับเสียบปลั๊กนะเพื่อน นี่มีปลั๊กให้นะครับ มีปลั๊กเสียบให้ตัวนี้ นะครับสายยาวยี่สิบเมตรนะครับเพื่อน นี่ครับสายยาวยี่สิบเมตรนะครับเพื่อน ปรับระดับได้จากข้างล่างครับเพื่อน ตัวนี้ก็จะมีถุง ผ้านะครับสำหรับเก็บ เก็บหญ้านะครับเพื่อนถุงผ้าตัวนี้สามารถซักได้ครับ ทนนะครับทนกว่ารุ่นที่เป็นพลาสติกถ้ารุ่นเป็นพลาสติกเนี่ย มันซักไม่ได้ครับนานๆไปมันจะ กรอบนะครับ ลักษณะแบบนี้ครับไม้มีดอยู่ข้างล่างครับเพื่อนนี่ ผมยกให้ดูครับเพื่อน นี่ยกให้ดูเลยนะครับเพื่อนนี่ นี่ครับนี่คือใบมีดของเขานะครับเพื่อน นี่ครับใบมีดครับเพื่อน นี่ครับนี่คือมอเตอร์นะเพื่อนความเร็ว สามพันสี่ร้อย รอบนะครับหมุนนะครับ นี่ครับเพื่อนๆแล้วก็จะดูดหญ้าไปในนี้นะครับ เวลาปรับตั้งล้อก็ปรับตรงนี้เพื่อนเห็นไหมครับ แค่ดัน สปริงล้อมาแล้วก็มีค่อยๆใส่นะครับ นะครับใส่ใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อน ปรับเอาสองข้างให้เท่ากันนะครับก็คือ ปรับให้มัน นะครับมีได้สองด้านนะครับปรับมันต่ำลงนะครับสูงขึ้นต่ำลงได้นะครับ แล้วแต่เราหน่อยนะครับนี่ครับเพื่อน นะครับมีป้ายบอกครับว่าเวลาเรา เสียบปลั๊กเปิดสวิตช์เนี่ยอย่าเอามือไปจับบริเวณนี้นะครับมันเป็น มันเป็น ใบมีดนะครับคมนะเอาไว้ตัดหญ้า นี่ครับเพื่อน เวลาใช้งานก็แค่เข็นนะครับเพื่อน เข็นในพื้นเอียงพื้นเนินได้หมดนะครับเพื่อน เข็นตัดให้เรียบนะครับเพื่อนเนี่ย น้ำหนักเบาครับเพื่อนไม่ไม่หนักครับ นะครับ มีสวิตช์นะครับตรงนี้ครับแล้วเราจะใช้งานเนี่ย กดสวิตช์ตรงนี้ครับ กดตรงนี้ครับเพื่อน เห็นไหมครับ บีบตรงนี้ค้างไว้นะครับมันก็จะทำงานครับเพื่อน เห็นไหมครับมันก็จะทำงานแล้วปล่อยปั๊บมันก็จะหยุด การทำงานนะครับถ้าจะทำงานต้องกดตรงนี้แล้วก็ บีบตรงนี้ค้างไว้นะครับเพื่อนแบบนี้ครับนี่ครับ เห็นไหมครับอันนี้คือ รถ ตัดหญ้าไฟฟ้านะครับใช้ไฟฟ้าในการ เสียบไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเรามาดู นะครับ การตัดหญ้ากันครับว่าเขาจะตัดได้เรียบขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ อ่าเรามาเริ่มลองตัดกันเลยนะครับเมื่อกี้ผมรีวิวสเปคเรานี่มาลองตัดดูนะครับว่ามันจะตัดหญ้าได้ดีแค่ไหนนะครับ เงินก็กดสวิตช์ก่อนนะครับแล้วก็กด ให้กดปุ่มสีขาวไง
ก็กินก็กดแล้วนี่แล้วจะกดกดมันทำไม
อ่านี่นะครับรถ ตัดหญ้าไฟฟ้านะครับเพื่อนๆนี่ครับ ดูเขาตัดหญ้าอันนี้ผม ไม่ได้ปรับให้ต่ำลงนะครับแสดงว่าหญ้าเนี่ยมันสูงอยู่เห็นไหมครับ เนี่ย ความสูงของรถความสูงของรถเนี่ย เท่ากับตอหญ้าที่ตัดไปแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ อ่าเมื่อกี้หญ้ายาวนะครับตัดได้นะครับแต่ต้องปรับ นะครับปรับให้มัน ล้อที่ผมบอกไปงี้มันสามารถปรับได้นะปรับให้มันต่ำกว่านี้ครับ ปรับให้มันต่ำกว่านี้แล้วก็ตัดก็ได้เรียบกว่านี้นะครับ นะครับ อ่านี่ก็ถือว่าตัดได้ใช้ได้นะครับเพื่อน เพราะว่าที่บ้านผมเนี่ยมัน ไม่เรียบนะครับหมายว่าครับเพื่อนๆมันเป็นเนินเป็นอะไรนะครับแต่ก็ตัดได้ครับเพื่อนแต่ค่อยๆตัดนะครับเพื่อน ตัดได้ครับ เป็นเนินเป็นอะไรก็ตัดได้นะครับเพื่อน แต่ถ้าบ้านใครเป็นสนามหญ้าเรียบๆเนี่ยโหสบายเลยครับเครื่องนี้นี่ ใช้งานได้สบายเลยครับเพื่อนๆนะครับอันนี้มารีวิวนะครับ รถตัดหญ้าไฟฟ้านะครับเพื่อนๆมาใช้งานกันดูนะครับ ที่บ้านใครมีสนามหญ้ามีหญ้านะครับยาวๆก็ ใช้ไฟฟ้าครับไม่ต้องใช้น้ำมันเบาครับเพื่อนๆแม่บ้านก็สามารถตัดได้นะครับเพื่อน เปิดสวิตช์ก็ตัดแล้วก็ปลอดภัยครับหญ้ามันไม่ได้ หินหญ้าอะไรไม่ได้กระเด็นมาโดนใส่คนตัดเหมือนกับ เครื่องที่สะพายบานะครับแบบนั้นนี่ใช้น้ำมันแล้วก็หนักครับเพื่อนๆยกไม่ไหวนะครับแม่บ้านก็ยังตัดไม่ได้ นะครับ แล้วก็ มันมีแบบ ที่ถือนะครับ ที่ถือก็โอเคก็ใช้ได้ครับที่เป็นเอ็นนะครับ แต่ ผมลองแล้ว ที่เป็นเอ็นเนี่ยนะครับหนักพอสมควรครับ นะครับถ้าถือนานๆก็ปวดแขนนะครับถ้าตัดนานๆ นะครับแต่ก็ไปได้ทุกที่นะครับแต่แม่บ้านนี่ก็ไม่ถนัดนะครับแต่ ตัวเนี้ย แม่บ้านถนัดนะครับผม ก็เลยใช้ตัวนี้นะครับถือว่าใช้ได้ครับเพื่อนตัดหญ้าได้เรียบอยู่ครับที่ขรุขระแต่ก็ยังตัดหญ้าได้อยู่ครับเพื่อน ขอบคุณที่ ติดตามรับชมนะครับเพื่อนๆถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามให้กับ ช่องผมด้วยนะครับมีอะไรมาแนะนำเพื่อนๆแนะนำ ครับพูดคุยกันก็ใต้ คลิปคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเพื่อนๆถามสอบถามกันได้ครับวันนี้ก็สวัสดีครับ